หลวงพ่อมาอ่อนซ้อนตั้งแต่เราสร้างเนี่ยยายเออสร้างโบสถ์สร้างมุนมุนีเราเบิ่งว่าแต่เนี่ย หลวงพ่อคือเราโอ้มาเก่งแต่องค์นี้ก็ได้ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาจะรู้จักว่าเราปึก เพราะว่าโบสถ์หลังนี้ขอบ่ได้ มันอยู่ที่สาธารณะอย่างหนึ่งเนาะ อ่าแต่กี้มันไงปัจจุบันนี้เขาเคร่งครัด การขอบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่สาธารณะนะครับ แต่ว่าตามจะได้ยังไงเนี่ย ตามกฎหมายว่าได้เขาบอกผมว่าเลย ขอดโบสถ์มันเราต้องได้ได้พิจารณาผมมาเนี่ยไม่อยากติดคุกไปทำที่ไหนได้หมด ทำก็ได้เสียความบอกคำว่าก็ถูกต้องเขาหลอยมาตั้งแต่แรกนะคือตัดไม้เขาจะมากครับ เขามาหลับจอบตั้งแต่แรก มันก็ไก่มันบาดเนี่ย เนี่ยเกษียอมยอมมา หลวงพ่อเปรียบเทียบหลายๆวัดหลายๆองค์ที่มันมีบารมีจังหวัดหลวงพ่อเยนี่แต่ละเพิ่น เจดีย์ อันไหนเพิ่นสั่งไว้เนาะแม่ออกผู้หลับผู้รวยมีเงินมีทองมีของหลายๆเนี่ย หลวงพ่อว่าสุนี คันว่าได้ศึกษาธรรมะอย่างแท้จริง ตายไปสิตกนรกอยู่ พระสร้างหลายๆกษัตริย์ แม่ออกรวยๆกษัตริย์ตายไปสิตกนรกเนี่ยคันว่าศึกษาเข้าใจนะ มาจากพระเจ้าจะขอไปออนซ่อนออนซ่อนเท่าที่ละ เอาบ่หลับบ่รวยเขาก็มาได้จังซี่นะ สมมุติเจ้าร่ำรวยมาบ่ได้เขาจะเงิน เขาจะจอดเบิ่งรวด แต่มาวัดบ่โคสารเบิ่งหลายอย่างเนี่ยเขาก็จะฟ้องเงิน เราสิห่วงใยว่าตอนเราสิมรณภาพเนี่ย หรือเราอยู่นี่วะ เมื่อคืนมันนอนอยู่วัดนี่วะ ไม่วะ เข้ามาที่นี่ ก็พระเจ้าเขามานี่เมื่อคืนพระเจ้าฟังคำแก้ห้องวะ เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า ว่าเป็นองค์แรกที่มาสร้างวัดนี่องค์แรกเป็นองค์ที่สอง แต่องค์แรกเขาท่านได้ฟังนะ แต่เป็นองค์ที่สองก็ต้องฟังว่าองค์ที่แรกคุณรู้ว่ามันเป็นยังไง เป็นมรณภาพไปแล้วมันไปสวรรค์หรือมันเป็นยังไงเนาะยาย อันนี้องค์แรกครับ เมื่อคืนพระเจ้าของว่านี่เนี่ย พอจากทุ่มหนึ่งพ่อมันจะไม่เนี่ย โมเจ้าก็จะได้ยินเสียงอดีตเจ้าอาวาสองค์แรก เพราะว่าเราบอกไปใส่เราห่วง นั่นคือกับแก่ ของมาปั๊บนะครับ เนี่ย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  เนี่ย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  เนี่ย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  ยากหนัก ยากหนัก เอาสิ ให้พวกภาษาเขาก็ระบาดกันจะมาฟังไง ถ้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยจะยาหนาจะหนา ไม่ออกคือกันเด้อ เสียงกับแก่มันร้องเยอะแสดงว่าวิญญาณของผู้หวงนั่นล่ะมันหวงทรัพย์สมบัติตายไปแล้วพวกไป มาอยู่ นี่ในเยี่ยมในสัตว์นั่นล่ะ บางคนฟังเสียงมันจะออกมันจะมาขึ้นลงปอวางว่าไม่แย่เท่านั้น เนี่ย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  มันหวงแต่แม่มัน